รีวิว Last Laser ไปดู ก่อนอื่น ต้องวางอันนี้ก่อน สวัสดี วันนี้เราจะมารีวิว Last Laser ครับทุกคน โอเค เราต้องรีบหน่อยแล้ว เร็วสิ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 แล้วอยู่นี่มาแล้วโว้ยช้ามากช้ามากช้ามากถอยเลยมานะช้ามากแล้วเราจะวาง Last Laser ตรงนี้นะตรงไหนตรงไหนตรงไหนตรงนี้ตรงนี้อ่ะโอเคโอเคเยอะมากดีมากมากเลยนะใช่ไหมดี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  นะนะนะ ก็วางอันนี้ก่อนนะเราจะได้รีวิว Last Laser ได้ใช่ไหม เพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่มีตัวให้รีวิวเราต้อง auto skip แล้วไม่ไหวแล้วช้ามากเลยเงินลง 450 ถ้าตอนยังไม่ลงก็ เขาไม่ได้ทำโมเดล ก็โอเค ต้องรีบขายกินเลเซอร์ด้วยแหละโอเคเยี่ยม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  อ่ะวาง Last Laser ตรงนี้ตั้ง cooldown 0.25 damage 200 วง 30เลี้ยวต่อไปวง 35 วง 35 damage เพิ่มขึ้นเหมือนกัน บอกทำไม damage เพิ่มขึ้น ทุก unit up ตอน up มันก็ต้องมีอะไรเพิ่มขึ้นเหมือนกัน แล้วก็เหมือนตอนเขาทำโมเดลเขาไม่ได้คิดถึงตอนตัวเล็กๆมาใช่ไหมเนี่ย ดูสิ ใช้ โมเดลวงรีในการทำเลเซอร์ ก็ปกติเลย auto skip ก็น่าจะไหวแหละมั้ง การรีวิวเราจะไม่รีวิวเหมือนคนอื่น คนอื่นเขารีวิวดีโอ้ยตรงนี้มีอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นข้อดีข้อเสียไม่ ข้อเสียของเราคือเพชรแพง เราต้องเติมเพชรเท่านั้นเพราะว่าขายในราคา200ถ้าไม่สุ่มก็ เสียเวลามาก ราคาเติมโชว์แล้วเนี่ย นี่ เจ้าของเกมอยู่นี่ข้างในเจ้าของเกมนั่งอยู่ข้างใน เป็นไงเจ้าของเกมนั่งอยู่ข้างในอย่างที่ อัพ damage 750 วง 35 cooldown 0.25เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อยากรีวิวภายใน 1 นาทีนะ ใช่1 นาที แต่ว่าเกมมันช้ามากเลย ดูหน่อยพี่ auto skip โหมด hard ยังไม่มีหลุด โหดจริง unit ตึงๆเอ้ยไม่ใช่ unit ตึงเออใช่ unit ตึงๆไม่ใช่ unit ตึงๆอะไรล่ะ ตึงๆไม่ใช่ unit ตึงไม่ตึงเออก็เสียงอะไรอ่ะขอให้เรื่องแล้วกันนะ ตาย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  Last Laser ก็คุ้มอยู่นะที่จะซื้อ ซื้อคู่กับ Green ขอเสนอเซต Last Laser ฮะ นี่จะมี Last Laser ซานต้า แล้วก็เรเบคอนคาเมล่า แล้วก็เลเซอร์ Green Laser ตรงกลาง เออ อันนี้ไม่แถม อันนี้ไม่ใช่เซตเลย ตอนเราเอาไป trade เราจะเอาให้ทั้งเซตเลย ไม่ไม่ไม่ทั้งเซตจะไม่มีซานต้าแถม เพราะว่าคนขายต้องเก็บซานต้าไว้ เพราะไม่มีตรงนั้น เอาละ cooldown 0.2 วง 40 damage 1,400 คุ้มนะที่จะซื้อคุ้มคุ้ม เป็นตัวคุ้มคุ้ม คุ้มคุ้มฮะ เป็น unit คุ้มคุ้ม ใครซื้อแนะนำตัวนี้ นะ ใน Marketplace อะใครอยากซื้อแนะนำตัวนี้เลย Last Laser ไม่ก็ Green Laser เออ Green Laser ก็ดีนะมี slow ให้ด้วย เยี่ยมเลย200 gem เราหา gem ไม่ได้ ก็ซื้อก็เติม gem เอาสิครับ วิธีการแก้ปัญหายอดเยี่ยม เมื่อไรถึง 5,000 เนี่ยช้าจังเลย มีกี่เลเวลไม่รู้ แล้วก็เลเวลไหนเนี่ยฮะ เลเวล 3ใช่ไหมอ่ะ มี jetpack มาด้วยนะ ตกเกราะเกราะมันเกราะมานานแล้วไม่อยาก ไม่ได้สังเกตแต่เราจะไม่พูดเรื่องนี้มันผิดพลาด เราขี้เกียจกลับมาแก้สุดที่เลเวล 4 damage 1,400 วง 50 cooldown 0.1 อยาก cooldown น้อยกว่านี้ก็เอาตัวลด cooldown มา หรือจะเพิ่มวงก็ได้ 51 50 จากวงปกติ 50 กลายเป็น 51.5 ทำไม ทำไปทำไมก่อนสู ทีนี้จบแค่นี้ 5 นาที พอ bye